วันนี้วันที่ 5 แล้วนะคะ ที่เราอยู่กับพวกเขา Eiffel The Backup สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
สัวัสดีค่ะ
บ
เมื่อวานนี้เราก็คุยกันไปแล้วถึงการแยกย้ายกันไปแล้วก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำทุกอย่างให้กับเพื่อนโอ้ถ้าดิฉันเป็น คุณแอดนี่แบบภูมิใจเนาะภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจครับ ที่ได้เจอเพื่อน
ดีใจไหมคะที่แบบทุกคนเขาช่วยเราให้เราแบบ กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
มันมากกว่าความ ดีของดีนะครับพี่
อะไรนะคะ
มันมากกว่าความดีของดีครับ
มากกว่าความดีของดี
ยังไงครับ
มากกว่าความดี
มากกว่าความดีของดี
ต้องแปลนิดนึง
เดี๋ยวนะพี่กำลังแปลพี่
ต้องแปลต้อง translate นิดนึง
มากกว่าความดีของดี มากกว่าความดีของดีก็คือ
คือดีมาก
ที่สุดแล้วอ่ะ
มันดีมากๆมันที่สุด
ดี
double ดี
แล้วอะ เขาคือยังครีเอทีฟเหมือนเดิมนะ
อ่าฮะ
ครีเอทีฟครีเอทีฟ
อ๋อ
ครีเอทีฟนะคนเขียนเพลง
ปกติพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่า
แล้วตอนนี้มาเป็นEiffel The Backup แล้วจะทำอะไรกันบ้างคะนอกจากการซ้อมดนตรีเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นไหมคะ
ตอนนี้ก็เริ่มรับงานแล้วนะฮะก็สามารถติดต่อมาได้รับงานจ้างทั่วไป
ซึ่งตอนนี้ก็ทำอยู่แล้วใช่ไหม
แล้ว ก็ทำอยู่แล้วตอนนี้
ก็นำเพลงเดิมๆที่เราเคยร้องมาร้อง
ก็เอามาโชว์แล้วก็มีเพลงสนุก
ติดต่อทางไหนครับคุณเท็ดดี้ครับเบอร์
ติดต่อมาทางพี่โยก็ได้ฮะ
ครับผมเบอร์โทร
เดี๋ยว
พี่โยยานีเหรอคะหรือพี่โย
ไม่ใช่ เบอร์โทรเดี๋ยวผมดูเบอร์ก่อน
เดี๋ยวจำได้
ที่เบอร์คุณยังจำไม่ได้เลยนะเนี่ย
843540001
นี่เป็นไงเรา
เป็นไงล่ะ
เอาเป็นยังไง
โอ้โห
เป็นยังไง
เอาใหม่ครับคุณแอด
เล่า
ล่ะ
เอาใหม่ช้าๆครับเอาใหม่
0184354
081หรือ01
01ครับ
01เอาใหม่
081
01
081ครับ
081
081
8435400
นั่นแหละถูกต้อง
8435400 โอ้7 ตัวถูกต้องเลย
ถูกต้องครับ ติดต่อมาเบอร์นี้ครับถ้า
เยี่ยมมาก
เจ๋งมากเพื่อน
จะจ้าง
เห็นไหมเห็นไหม
นี่เขายังจำได้ดีกว่าผมอีกเห็นไหม
ใช่เห็นไหมคุณเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะปลดแล้วให้เขาเป็นหัวหน้าวง
โอ้ใช่ไหม โอ้ถ้าเขาเป็นหัวหน้าวงนี่ฮาแน่นอน
เละแน่เลยพี่ มันจะยังไงล่ะนั่น
เอ๊ะเห็นบอกแจ็คบอกทำซิงเกิลอยู่ด้วยใช่ไหม
ครับผมตอนนี้ก็กำลัง
ครับรอไปแล้วรอไปแล้ว
ทำซิงเกิลแล้วก็มีการร้องกันแล้วครับก็กำลังแก้ไขกันอยู่แก้ไขกันนิดหน่อย
เพลงอะไรฮะ
บอกได้อยู่แล้วครับเวทมนต์ครับผม
เวทมนต์ อ๋อเหรอ
ต่อจากตะเกียงวิเศษฮะเพราะว่าคอนเซปต์เราชัดเจนคือเราเป็น
จอจากตะเกียงเป็นเวทมนต์
magic song
อ๋อ Magic Song
ครับผม
เมจิกสองโอ้โห
เวทมนต์เวทมนต์อันนี้มันเป็นยังไงมันทำให้
ผมว่า ความสวยของ สตรี ที่ทำให้ผู้ชายลุ่มหลงผมว่ามันคล้ายๆกับเวทมนต์นะครับ
โอ้โดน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 
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
โดน
โดนมาก
เดี๋ยวต้องลองฟังดูทำเสร็จยังคะ
ใช่ไหมครับ ก็ดนตรีทำเสร็จแล้วครับตอนนี้แก้อยู่ครับอยู่ในขั้นตอนของการแก้ครับ
กำลังอยู่ระหว่าง
แล้วทุกคนก็เล่นกันหมดเลย
ก็มีส่วนร่วมหมดตอนนี้ช่วยกันแล้วครับตอนนี้ทำงานแบบว่าเราโตแล้วก็เอาประสบการณ์แต่ละคนมาคุณป้องก็มีห้องอัดบ้านคุณป้องครับเราก็ไปคุกกันดีคุณป้องคุณป๊อปก็ทำดนตรีเท็ดดี้ก็
ใช่ครับ มาช่วย
หา reference มาช่วยมาอะไรเฟิร์สก็จะมาอัดเบสอะไรอย่างเงี้ยครับคุณแอดก็
แล้วใครร้อง
เพลงเร็วเป็นเพลงที่ผมร้องครับผมแล้วก็มีหมู่
ทำได้ครับ
มีเพลงเดี่ยวด้วย
ด้วยกันเพื่อนก็ช่วยกัน
มีเพลงมีหมู่ด้วยแล้วก็มีเดี่ยวด้วย
ครับผม
ครับ
แล้วเวลาวันว่างๆสบายๆทำอะไรกันบ้างคะเอาป๊อปก่อนป๊อปทำอะไรบ้าง
ก็ sportsman <laughs> ชอบเล่นกีฬามาก
เอายังเล่นกีฬากันอยู่ดีมากเลยทำให้แข็งแรงเล่นอะไรคะ
ชอบชอบฮะ ก็ basic ทั่วไปครับจ็อกกิ้งปั่นจักรยานแล้วก็เล่น weight นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็พอได้เหงื่อพออะไรอย่างเงี้ย
จะได้มีแรงตีกลองนะ
ก็
ครับผม
ตีกลองมันต้องใช้แรงเหมือนกัน
ห่วงสุข เนื่องจากอายุมากแล้วมั้งครับ
อายุมากมันยิ่งจะได้
<laughs> คิดว่า
เท่าไหร่ปีนี้28
ตี
ครับ
นะฮะก็อีก2 ปีจะ30แล้วฮะ
28เหรอ
ครับผมอีก2 ปีจะ 30 แล้ว
28 อายุ 28 อายุมาก
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ40แล้วครับ
พี่เปิ้ลเท่าไหร่ครับ29ใช่ไหมครับซื้อให้ผมทีดิ
บวกไปอีก20
โอ้โห
เอาเรื่องจริงดิ
โอ้
ครับ
ป้องเหรอคะ
ก็ตอนนี้ก็ ศึกษาเกี่ยวกับโปรแกรมคอมครับแล้วก็
ยังศึกษาอยู่เลยใช่ไหม
ยังครับชอบ
ดนตรีเรียนไม่มีจบอะครับ
การเรียนไม่มีที่สิ้นสุดนะเรียนกันได้ตลอดเวลา
ครับแล้วตอนนี้ก็ เริ่ม เริ่มศึกษา mix เริ่ม mix เพลงครับแล้วก็
อ๋อ
ล่าสุดนี้ก็ mix ให้คุณศรีสไลสุชาติ
อ๋อ เหรอฮะ
คอนเสิร์ต30 ปีครับ
อ๋ออ๋ออันนี้แสดงว่าเขาทำได้ทุกแนวเลยเนาะเก่งเนาะ
ครับผม ครับ
อันนี้ไม่มีไม่นี่ถ้าเกิดจริงๆมีความรู้ติดตัวแล้วเรายังศึกษาอยู่นี่ไม่มีทางตกงาน
ฮะ
ครับ
เพราะจริงๆแล้วดนตรีมีให้ทำได้ตลอด
ครับ
ไม่อยู่เบื้องหน้าก็ยังอยู่เบื้องหลังได้ใช่ไหมคะ
ก็มันมีคำหนึ่งที่เขาพูดเสมอๆครับคุณต่องวงทูพูดกับผมนะครับวันนี้บอกว่า ถ้า ดนตรีไม่มีทางทิ้งเราถ้าเราไม่ทิ้งดนตรีครับผม
เออ
ครับผม
เยี่ยม
นี่คำพูดของคุณต่องวงทูนะครับเขาเคยพูดกับผมผมจำได้ทุกวันนี้เลยแล้วมันก็เป็นเรื่องจริง
อ่า เออเห็นไหมวันว่างๆเขาก็ยังเล่นกีฬายังเรียนกันอยู่เอา
ครับผม
แต่ว่า
คุณทำอะไร
ก็มีวิ่งเลยครับ
วิ่งด้วยใช่ไหมคะ
ไปแคลิฟอร์เนียครับวันนั้น
โอ้โห
ได้
โอ้
โอ้โห
ย
ฟิตเนส
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ช่วงหลัง ช่วงหลังนี่ได้10
โชว์
นาทีแล้วครับ
ครับผม
โอ้โหเยอะนะนั่นแหละ
วิ่งบนสายพานได้10 นาที
แค่10 นาทีก็จะเป็นลมแล้ว
แจ๊คทำอะไรคะ
ธรรมดาผมจริงๆแล้วหลังจากที่เราแยกย้ายกันไปนะครับตัวผมเองเนี่ยก่อนที่จะมารวมกันเนี่ยผมก็ ทำงานบริษัท RS เป็นนักแต่งเพลง
ของ RS เหรอ RS Promotion เรานี่นะ
ครับผม ครับผม ผมก็ทำ
เราเนี่ยนะ RS Promotion เรานี่นะมันทำเป็นของเราไปเลย
ครับผม ก็ทำอยู่เบื้องหลังให้กับอูธนาธรโฟร์เจอาร์หลายๆคนนะครับทำให้แล้วก็ยังรับงานรับจ็อบอยู่บ้างล่าสุดก็แต่งเพลงให้กับคุณฮาวเวิร์ดวอง
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
ฮาวเวิร์ดน้องฮาวเวิร์ดนะครับ
อ๋ออ๋อ
ครับผม
เหรอ
ล่าสุดครับผม แค่ใครสักคนนะครับอ๋อย
วัยรุ่นเลยนะเนี่ย
ครับผมก็
วัยรุ่น
โอ้
เขียนได้ทุกแนวครับเขียนครับผม
เขียนได้ทุกแนว อ๋อ
แล้วก็มีทำธุรกิจกับพี่เจี๊ยบพิสุทธิ์นิดหน่อย
โอ้ทำอะไรฮะ
ทำกับบริษัทหนึ่งครับเป็นด้านการตลาดครับ
Organize
<laughs> อะไรบ้างอะครับเป็นพิธีกร
อ๋ออ่า
ก็ผมทำหลายอย่างครับมีละครให้ก็เล่นอะไร
อ่าอ่า อ๋ออ๋อ
รับหมดนะ
ลุยลุยลุย
สากกระเบือยันเรือรบครับผม
อ่าอ่าอ่า
มาฮะ
คุณแอนคะวันว่างๆทำอะไรบ้างคะ
ทำเพลงแล้วก็ทำเพลงให้คนอื่นด้วยแล้วก็แต่งเพลงนะ
อ๋อ อ๋อแล้วทำให้ใครบ้างคะอย่างเช่น
คุณบิน คณิตพันธ์คุณ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ทำทุกแนวไหมคะ
ไม่ครับเป็นลูกทุ่งครับ
อ๋อทำลูกทุ่งเพราะว่าเขาร้องลูกทุ่งมาทำลูกทุ่ง
ครับ ทำให้บิน
เฟิร์สคะ
ก็ถ้าวันว่างๆส่วนใหญ่ก็จะเล่นเบสหรือว่าทำเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ ทำงานบ้านทำกับข้าว
ทำงานบ้านทำกับข้าว
อืม
ทำอะไรฮะทำกับข้าว
ถูบ้านถูบ้าน
ครับทำกับข้าวนี่ก็พวก
นี่ครับ
ทำก็หลายอย่างครับ
ทำกับข้าวอร่อยครับ
ทำกับข้าวชอบทำกับข้าว
ทำกับข้าวอร่อยเหรอ
ชอบแกงเขียวหวานอะไรหรือว่าอะไร
เนาะ โอ
โอ้โหโดน
เงี้ยผัด
้ไม่น่า
โดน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 
ถือว่าเป็นพ่อบ้านครับพ่อบ้าน
เป็นพ่อบ้านที่
ฮะ
พ่อบ้านเฟิร์ส
น่ารัก
ฮะ
เข้าบ้านเฉย
มากๆ
ชอบทำกับข้าวครับ
ค่ะ ส่วนคนนี้เนี่ยดิฉันรู้เลยว่าวันว่าง
แต่งหน้าเอาไม่ใช่
ท่าทาง
เอาอะไรนะ
จริงๆ
อบ
แต่งหน้า
นี่นะเชื่อมา
ผิว
ไรเนี่ยมาก่อนใครเพื่อนเลย
มาแต่งหน้า
ปกติพิธีกรจะมาก่อนมาแต่งหน้าเรื่องจริง
มาก่อน
พี่
อาดัมแลมเบิร์กมาเลย
ไป
เฮ้ย
เอาแบบนี้
นี่มัน เอาแบบนี้เลย
พี่ครับเฉพาะคิวนี่ก็ล่อไปครึ่งข้างละครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ใช่ถูกต้อง มาตั้งแต่ 10 โมง
แต่งมาก่อนแล้วแต่งมาก่อนแล้ว
มาตั้ง 10 โมงเลย
มาตั้งแต่10 โมงเช้าเลยเนี่ย
ใช่
โอ้แล้วมีภาพนะเราก็นึกว่า
มี reference ด้วยนะ
มี reference ด้วยนะ
แต่
รู้จักใช่ไหมอาดัมแล
มี
ครับผมครับผม
มเบิร์กรู้จักใช่ไหม
อาดัมแลมเบิร์ต
แต่ผมชอบนะครับผมว่าน้องๆถ้าเอาตัวอย่างพี่เท็ดดี้ก็ดีนะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วสุดโต่งฮะทำฮะไม่สนโลก
เสร็จเราก็งงดิเราพี่อะเข้ามาในห้อง
พี่เปิ้ลงงอ่ะเท็ดดี้คิดดู
พี่ก็งงพี่ก็งง
ทาเล็บอยู่ทาเล็บ
วางมือค่ะวางมือนี่จริงๆนะทำอย่างนี้จริงๆนะแล้วก็
ใช่ รอแบบแล้ว
สะบัดผมฉันก็งงใครอะเห็นแต่ข้างหลังอ้าวเท็ดดี้ทำอะไรทาเล็บ จริงๆเขาแมนนะเนี่ยแต่เขาทาเล็บ
แมน แต่ชอบแต่งตัวไง
ทาเล็บดำ
ใช่ เวลาว่างนี่ คือไม่ใช่แค่ทำอย่างนี้
ทำอะไรบ้าง
ก็ยังแบบ ก็เล่นคีย์บอร์ดให้เสก ใช่ไหมฮะนอกจาก Eiffel แล้วนะก็มีเล่นคีย์บอร์ดให้เสกเป็นผู้จัดการโซคูเป็นผู้
โซคู
ฮะโซคูด้วยเหรอ
จัดการพี่ติ๊ก เป็นพี่ติ๊กชิโร่ด้วย
ไหนเล่นด้วยเล่นด้วย
ทำงานอยู่แกรมมี่
อ๋อ
แล้วตอนนี้ช่วยเสก
สวมหมวกหลายใบ
เขา yes <laughs> ช่วยเสกเขาดูแล
ช่วยเสก
ใช่ yes ใช่
ช่วย เสกเขา
ช่วย
yes
ดูแล
เสกเยอะสุด
เยอะสุด
ไม่ใช่ช่วยเสกเขาดูแล yes record
yes ก็ใช่
Yes Record
Yes Record
yes record
อ๋
คุณ
แล้วก็แต่ง
อ
ต้องพูดชื่อเต็มสิ
ชุดซูเปอร์แมนเอ้ยชุดแบทแมน
ชุดแบทแมนแล้วก็แต่งชุดแบทแมนเวลาไปเล่นคอนเสิร์ต
โอ้เหรอไม่น่าเลยใช้เวลานานเลยใช่ไหมเนี่ย
ป่า
แล้วเล็บนี่เปลี่ยนสีเลยไหม
ไม่เปลี่ยนดำอย่างเดียว
ไม่เปลี่ยนใส่สีดำอย่างเดียวเขาต้องเป็นอะไรนะพวกสีดำเขาเรียกอะไรนะ
ดำเท่านั้น มันเป็นพวกกอธิก
กอธิก
ครับ
ดีไหมซูเปอร์แมนพี่ใส่กางเกงในตัวเดียว
โอ้โหเห็นไหม มุกเขาได้เลยนะเนี่ย
นี่มันแผนกมุกเลย
แผนกมุกเลยนะ
ผมยังถามเลย
แล้วยังฮะ
จะแต่งทำไมหน้าไม่ใส่หน้ากากอะ
จะแต่งนะ
ไม่
ผมนี่ด้วยนะ
The Mad อ่ะ
ผมด้วยนะ
ผมเนี่ย
ผมด้วยนะ
เวลาเล่นกับคนอื่นเนี่ยผมจะใส่หน้ากากไงฮะ
The Mad อ่ะ
แล้วเว ลาเล่นกับ Eiffel ถึงจะใส่แบบนี้ มันจะแยก
ใส่หน้ากากยังไงอะ
สุก13 พี่สุก 13
แบทแมนเลยครับ
อ๋อไม่ถ้าเกิดเล่นกับเสกหน้ากากเลยใช่ไหม
เป็นแบท
อ๋อเล่นกับเสกแต่งนี้ครับ
แต่อย่างนี้อ๋อเล่น
เล่นกับพี่ติ๊กครับติ๊กชิโร่
แต่ถ้าเล่นกับพี่ติ๊กชิโร่
ติ๊กชิโร่ใส่
เล่นด้วยกัน
ใส่เป็นชุดมนุษย์
เล่นด้วยกัน
หน้ากาก
ค้างคาว
เป็นมนุษย์ค้างคาวเลยครับ
ไม่รู้ค้างคาว
เขา
ใช่
เพราะเพลงเขาไม่รู้ค้างคาวดิ
ใช่ ทุ่มสุดตัวแล้วพี่
มึง
ผมก็เลยด่าว่า
ไม่
เขาเป็นคนมีความสามารถครับเป็นคนมีความสามารถ
แล้วจะแต่งหน้าทำไม
แล้วพี่ติ๊กก็ชอบมากเลย
เดี๋ยว พี่ว่าอีกคนนึงที่จะไม่สบายในวงคุณ
ใกล้แล้วนะ
หลังจากแอดไม่สบายเนี่ยคนนี้จะไม่สบาย
ต่อไปใช่ไหมคิวต่อไป
ป่วยทางจิต
อันนี้อาจจะไป
อันนี้ทางจิตโดยตรง
อันนี้จะไปอยู่ศรีธัญญานะ
เป็นความสุขใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมถามว่าใส่หน้ากากแล้วแต่งทำไมหน้าน่ะมัน
ก็คือชัด
คุณคิดป่ะว่าเพื่อนคุณเป็นไรป่ะ
อ๋อผมชินแล้วครับ
จริงๆเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ชินครับ ครับ
มันบ้าพี่
ก็
เป็นบ้า ถูกต้องเลยค่ะคุณแอดพูดถูกเลยเป็นบ้า
ก็หลวงพี่ไก่เขาฝากบอกมาว่า
ผมว่าเขาเป็นคน เออ
ถ้ามันกล้าแต่งหน้าขนาดนี้ได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วแหละ เขาว่ามาอย่างนั้น
ไม่ตอนเขาเป็น Eiffel ก็ยังไม่ขนาดนี้นะ
ไม่ฮะ
ไม่ครับ
แต่ก็แต่งตัวจัดแต่ว่า
เพราะ ก็
โหจัด
แต่ยังไม่ได้แต่ง
เพราะว่าผมไม่ยอมครับผม
เพราะมันจะเป็นบอยจอร์จไง
ผมบอกแล้วต้องห้ามเป็นบอยจอร์ด
แต่ตอน
แต่เป็นเลอโดมอาจจะเป็นใกล้เคียงใกล้เคียงเลอโดม
โอ้ยตอนนั้นเลอโดมนี่จะหนักกว่านี้อีกนะ
หนักไปอีก
กอล์ฟเขาทนได้เหรอกอล์ฟอ่ะกอล์ฟเป็น
ก็กอล์ฟเขาเป็นคนบอกให้ทำ
ก็ประตูบิ้วเลยครับ
กอล์ฟเบญจพล
แต่ก็ดีนะครับเพราะผมจำเขาได้คนเดียวจริงๆตอนนั้นนอกจากคุณก๊อฟมาแล้วก็ถ้าไม่รู้จักกับป๊อปก็จำเท็
คุณพ่อ
เขาเลยแหละครับผู้นี้ผู้เดียว
ดดี้ได้ แล้วเป็น talk ด้วยเป็น talk ในกลุ่มเพื่อนๆผม
อ่า
พอไปเที่ยวทาแบกทีไรไม่รู้พอพูดถึงเดี๋ยวดูไอ้บ้านี่สิ ตลอดเลยครับอย่างนี้จริงๆเฮ้ยมือคีย์บอร์ดเป็นไรวะบอยจอร์จเหรอวะอะไร
เป็นอะไรมากกว่าเนี่ย
จริงๆแล้วทุกคนจำเขาได้ มันเป็นข้อดีนะผมว่ามันเป็นกิมมิคด้วยซ้ำไป
บุคลิกเอกลักษณ์ของเขาเฉพาะตัว
คอนเซปต์เขา
เขาคือต้นแบบของเลดี้กาก้านะครับคุณเท็ดดี้เนี่ย
เฉพาะตัว ใช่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 
ตอนนั้น
นี่แล้วคุณแต่งตัวจัดอะไรอย่างนี้ของสะสมของคุณเป็นอะไรบ้าง
เยอะแยะเลยพวก accessory ต่างๆอันด้วย
อย่าทันเล็บ แหวนเอาไม่แหวนไม่ใส่อ่ะ
แหวนไม่ใส่ฮะเดี๋ยวจะนึกว่าแต่งงานแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ยังโสดอยู่
ยังโสดเท็ดดี้
ใช่
โอ้ยโสดอยู่
ยังโสดโสดโสดครับ
แล้วสะสมอะไรตกลง
ก็ สะสมซีดีแล้ว
accessory
accessory
อ๋อ
แล้วก็คีย์บอร์ด
อ๋อสะสมคีย์บอร์ดด้วยอันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยสะสมอะไรไหมคะคุณเฟิร์ส
ก็มีพระเครื่องบ้างครับ
อ๋อเหรอ
เอาแนวธรรมะครับ
อันนี้ก็อีกทางหนึ่งครับ
อีกทางหนึ่งไปอีกทางหนึ่ง
มีพกมาด้วยครับ
โชว์
นิดหน่อย มีพกมามีพกมา
อ๋อครับ
โอ้โหเหรอนี่อะไรคะเนี่ย
วงนี้นี่ชัดเจนฮะ
ครับ
นี่
พระเครื่องนิดหน่อย
โอ
มี
อะไร
้
ที่บ้านมีเต็มเลย
นี่สมเด็จเลยนะเนี่ยเห็นไหมดูรู้เลยสมเด็จ
หอยครับ ครับแล้วก็สะสมเพลงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
สะสมนี่ไงนี่เห็นไหมตุ้มหูของเขาสร้อยของเขานี่
ครับ อ๋อข้างในมีเม็ดลูกอมของหลวงอาจารย์
อันนี้ก็อีกแนวครับ
อีกแนวหนึ่งไปอีกแนวหนึ่งเลย
ไอเดมเขี้ยวเสือไหมอ่ะ
ไปอีกแนวหนึ่ง
เขี้ยวเสือข้างใน
ไป ไปอีกแนวหนึ่งเลย
มีลูกอมของหลวงพ่ออะไรนะมัน โอ้
อ๋อ
ครับ
ไปอีกแนวหนึ่งเลยคุณแอดสะสมไหม
สะสมผู้หญิงครับ
ขวดเหล้า
อันนี้พูดเล่นนะครับ
สวัสดีสวัสดีครับผม
สะสมอะไรฮะสะสมอะไรฮะ
ผู้หญิงครับ
เฮ้ย
พูดเล่นโน่
เล่น
ไม่รู้
รู้สึก
เขาไม่สะสมแล้ว
แล้วเอาจริงๆดิ
ไม่ครับไม่สะสมครับ
ไม่สะสม
ไม่สะสม
ไม่ยึดติด
ไม่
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 ยึดติด
ยึดติดครับ
ยึดติดกับสิ่งของ
สะสมแอลกอฮอล์
ไม่เอาออกไปแล้วดีท็อกออกไปแล้วกำลังจะหมดไปแล้วเนาะ
แอลกอฮอล์
ครับ
ไม่ยึดติด
แจ็คอะคะแจ็ค
ผมสะสมหนังครับผมเป็นคนชอบดูหนังครับผม ชอบดูหนัง หลายๆแนวชอบก็มี ถ้าคุยถึงเรื่องหนังก็คุยได้ครับผม
อ๋อชอบชอบ
หนังฝรั่งนี่ก็ดูทุกเรื่อง
เหรอ
ครับผม
ใช่
อืมอนาคตเหรออาจจะเป็น
ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
แน่นอนเขาก็อยาก
ก็มีความใฝ่ฝันอยู่ครับตอนนี้ผมกำลังฝึกการเขียนบทเพิ่มอยู่ครับ
ทำอยู่
ตกลง
โอ้
อืม
สะสมหนังเอ็กซ์ด้วยป่ะเนี่ย
เห็นไหมยิ่งแต่ละมุกนี่เห็นไหมโอ้โห
ขอโทษด้วยครับ
เพื่อนผมก็เพื่อนผม
พูดเล่นครับพูดเล่น
เพื่อนผมเอง
ป๊อปสะสมอะไรไหมคะ
ก็ เป็นนักดนตรีฮะก็คงสะสมเครื่องดนตรีมั้งครับประมาณนั้น
ไม้กลองหรือว่ากลองเลย
กีตาร์เปียโนคีย์บอร์ดอะไรเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยเป็นโรงเรียนสอนดนตรี
กีตาร์ด้วยเขาเล่นกีตาร์ด้วย
อ๋อเหรอ
ด้วย
ที่ไหนฮะชื่อไหน
ก็ นิดนึงก็คือPop Music Man นะครับสอนอยู่แถว
เทพรักษ์
เทพารักษ์นะครับสอนส่วนตัวเป็นธุรกิจเล็กๆที่ทำเอง
อ๋อ อืมแล้วสอนอะไรบ้างคะทุกอย่าง
เอามาลงมาสอนน้อง ก็น่าจะเป็น basic พื้นฐานทั่วไปเบสกีตาร์กลองอะไรเงี้ยสำหรับเด็กๆมัธยมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้กำลัง
อืม
fever เนื่องจากว่าหนังเรื่อง SuckSeed ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
น้องๆก็มาเรียนดนตรีก็สอน
เออก็ดีนะเห็นไหมเห็นไหมถ้าเราไม่
ครับผม
ก็
ทิ้งดนตรีดนตรีไม่ทิ้งเราเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เพลงนี้เป็นอาชีพได้
ต้องอย่างที่แจ็คว่า
ใช่ครับผม
ยาวเลย
ซักซีดเลยเหรอ
เพราะว่า
หนังหนัง
<laughs> หนังครับหนัง
อ๋อผมก็เล่นฉากหนึ่งฮะ จริง
อ๋อเหรอ
จะไปดูสิท้ายๆเรื่องครับ
จริงเหรอ
มีฉากหนึ่ง
เล่นเป็นตัวเอง
เล่นเป็นตัวอะไร
เล่นเป็นอะไรอ่ะ
เล่นเป็นบอดี้การ์ดโจ๊กโซคู
อ๋อ
เออ <laughs>
อ๋อไอ้นี่นะอ๋ออ๋ออ๋อ
ออกมาจำได้เลยนะ
เออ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 
เต็มเต็ม
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
โอ้ โอเคโอเคจัดเต็ม
เต็มจออย่างนี้เลยทรงนี้เลยแบบนี้
แหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
บุคลิกคุณใครจำไม่ได้บ้าง เขามีโรงเรียนสอนดนตรีของ
ครับก็
ป้องอะคะ
ชอบสะสมหนังครับแล้วก็กีตาร์ครับ
อ๋อสะสมหนังเหมือนกัน
ครับชอบ
ชอบแนวเดียวกันไหมคะ
ครับ
หนังเอกอะ
ครับ
อันนี้ผมพูดเล่นนะ
ช่วงหลังนี่เปลี่ยนรสนิยมแล้วครับ
ป้องป้องแบบฮะพี่เอาแล้วสิเออวันนี้ก็ขอบคุณมาก
พี่เขาคิดจริง
ๆ เลยนะสำหรับEiffel
ครับ
The Backup น่าจะแบบว่ามีอะไรดีๆ
ครับ
ให้เราได้สัมผัสกันอย่างน้อยก็ซิงเกิล
ครับผม
เพลงเวทมนต์ใช่ไหม
ครับผม
ยังไม่ได้ฟังเต็ม ๆ เลยจะได้ฟังเต็ม ๆ เมื่อไหร่เนี่ย
เร็วๆนี้ครับคาดว่าไม่น่าจะเกินเดือนนี้เราน่าจะทำเสร็จแล้วครับ
อืมอืม
คงจะ mix เสร็จแล้วก็หลังจากเดือนหน้าน่าจะได้ฟังเพลงเราบ้างแล้วตามคลื่นวิทยุ
อืมอืมแล้วก็จะมีเพลงออกมาเรื่อยๆ
ครับผม
แล้วก็ยังเดินสายเล่นดนตรีกันไป
ครับผม
ครับ
นะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลย แล้วจะแบ่งกันยังไงดีล่ะเนี่ยฮะ โรซ่า
ก็คงจะต้อง
เอาแบ่งกัน6คน
ครับผม
แบ่งกัน
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ